ไอ้ดำ ดำเอ้ย ดำ โอ้ ดำเอ้ย ลอยมากินข้าวหมดเลยนี่ ลอยมากินข้าวเกือบหมดเกลี้ยงเลย ข้าวเอ้ย ขาว ไปไหนวะ เรียกไม่มาเลย2 วันละ ตักใส่ถ้วยไว้ ดำ ดำ ดำเอ้ย ดำ ไอ้ข้าวมาเร็วเร็วเร็วเสียงร้อง ข้าวมาเร็ว มาเร็ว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  โอ้โห ไปไหนมาเมื่อวานเรียกไม่ มามามาแม่ไปไหนแม่ไปไหนไอ้ดำมันไปไหน ไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำไปไหนวะ ไอ้ดำไปไหนวะกินข้าวปะกินข้าว มากินนะกินนะ แม่หนูมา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 ดำมาโอ้มาแล้วเลยดำ มามามาเร็วเร็ว มา มา มาแล้วไอ้ดำมาแล้วมา โอ้อะเร็ว ดำมา มาเร็ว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  ขาหายยัง นึกว่าแย่ซะแล้ว กินข้าว ยังรถมาไถ่อะไรน่ะรถมาไถ่ขยะหนี กินข้าว อือหือ ยังลุกไหวอีก นึกว่าไม่ไหวแล้วมึงไอ้ดำ ทำไมไม่นอนร่มกันนี่ล่ะไปนอนอยู่แต่ที่ข้างใน ท้องแห้งเลยข่าวอ่ะ กินข้าว ชามก็นิดเดียว กินข้าวกินข้าวกินข้าว เดี๋ยวใส่นี่ใส่นี่ ใส่นี่ ดำหิวข้าวเลย มันได้กินข้าวกี่วันแล้ว อะเมื่อคืน ใครมากินอาหารหมดในถ้วยเนี่ย ใส่ไว้ให้ไอ้ข่าวมากินหรือเปล่า ข่าวให้แม่กินมั้งสิ เดี๋ยวตัก นอนกินอีกแล้ว ไม่ไหว ยืนไม่ไหว ข่าวมากินเร็วๆข่าวมา คัน ยังไม่หมดอีกเลยเห็บหมามึงเนี่ย มาเร็วมากินเร็วมาดูให้มาดูหมัดให้เร็วๆมากินข้าวก่อนเลย กินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนค่อยดู ดำมันหิวข้าวเลยดำเหรอ แผลจะหายแล้ว แผลมันจะหายแล้วไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน ไปเร็วๆกินข้าวเที่ยงก่อนนะ ดีใจ ดีใจแม่หายแล้วเลย นอนเหมือนจะไม่รอด มันจะตายนะตายลูกไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนนะ ไอ้ข่าวไม่มีใครอยู่ด้วยนะ นี่หมดแล้วเนี่ยพอแล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ อันนี้นะ เร็ว กินค่ะ อิ่มแล้วเหรอ กินเยอะๆจะได้หายไวๆ กินข้าวเยอะๆจะหายแล้ว ลุกไม่ไหวเดินไม่ไหวเหรอ ข้าวมาดูสิมาดูมัดที่เร็วมา มาดูมัดสิ ดูมัดกัดสิ มานี่เร็วๆ มาเกาเร็วๆมาเกาเกา มาเกาเกา มาเกาเกา มาเกาเกาเร็ว อิ่มแล้ว เดี๋ยวกินตอนเย็น เกาไหมเกาไหมมานอนมานอนเกาเกา มาเร็วๆมาเร็วๆมานอนเร็ว มาสิ มาเกาเกาเกา มาเกาเกาเร็ว มานี่อ่ะ บอกให้มานี่ เกาถึงไหมนะเกาถึงไหมนะ เอายามาใส่ใหม่ คาง มันคันเลยมันคัน มันคันมันคัน กินค่ะดำกินข้าวค่ะ กินข้าวให้หมดค่ะ จะได้ให้ไวๆ อ่ะ อ่ะ กินนะ กินเถอะ กินเถอะ กินข้าวอ่ะ กินข้าวค่ะ เร็วกินข้าวให้หมดค่ะ ข้าวให้หมดเร็วๆ เร็วๆ ข้าวหมดเร็วๆ บอกให้มานี่เร็วจะเกาให้ มา เข้ามา จำไหมคราวนี้ที่ลั่งอย่าออกไปถนนรู้ป่ะ ออกไปได้ก็ไม่มีเขาไม่มีใครให้หรอก เขาขับรถไปเร็วๆก็เหยียบเอาสิ กินข้าวเร็ว กินข้าวเร็วๆ เร็วจะกลับบ้านแล้วเนี่ย กินเร็วๆจะไปบ้านแล้ว นี่ข่าวมา ข่าวมา ข่าวมา มามา มานี่มา เร็วๆ มา มา มาสิ มา มาเกาฮะ เร็วๆมาเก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 า มา มาเกาเกาเร็ว ไม่เอา มา มาเร็ว มาเร็วเร็ว เกาตาย ทำไรอะดำ กัดทำไมอะนะ กัดไม้ทำไม กัดไม้ทำไม อ้าว จะคาบไปทำไมนะเอาทับหินทับนี่ไว้คาบไปทำไมนะคนมันดื้อเลยนะ มันดื้อไหมนะ เอามาก้อนหินมาทับนี่ เร็วเอามา ดูดื้อแม่ข้าวเนี่ย ข้าวมันดื้อจังเลยวะ เนาะ เนาะดำเนาะไอ้ข้าวมันดื้อจังเลยนะ เออ ไอ้ข้าวมันดื้อจังเลยว่าลูกใครวะ ไอ้ข้าวมันลูกใคร ไอ้ข้าวมันลูกใครวะดื้อดื้อ ไอ้ดำตีเลย ไอ้ดำตีเลยไอ้ข้าวมันดื้อ อิ่มแล้วนอนเอือก มันกัดทำไมอ่ะ กัดทำไมต้นไม้ จับไก่มาข้าวจับไก่มาปะจับไก่มาต้มเหรอ จับไก่มาต้มใส่ข้าวเหรอ จับได้ไหมดำจับได้ปะ ดำจับได้ปะไก่อะ จับไก่มาต้มใส่ข้าวกิน เห็นไหม บอกแม่ให้เร็วๆข้าบอก แม่ให้เร็วๆนะ แม่ให้เร็วๆนะ มา มา มาเร็วๆมาเกาเกา มานอนลง มานอนลง นอนลงเกานอนลง ไม่อะดำ ไม่อะ นอนลงสินอนลงนอนคิง นอนคิงดิ เอาว่าเกาเนี่ย เอาไหมเกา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  เกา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  หมัด หิ้ว เยอะจริงๆเลย ไปไหนอิ่มด้วยเลย